ASUS Zenbook S13 OLED ตัวนี้นะครับ ถ้าเทียบกับปี 2021 เนี่ย ก็ถือว่ามีความแตกต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ดีไซน์เนี่ยยังพรีเมียมเหมือนเดิม ที่ต่างออกไปก็คือวัสดุที่เขาใช้เป็นแมกนีเซียมผสมกับอลลอยทำให้น้ำหนักเนี่ยเบามากๆ ตัวเนี้ยหนัก 1 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่มีความแตกต่างไปนั่นก็คือหน้าจอตัวนี้มากับหน้าจอ OLED ระบบสัมผัสขนาด 13.3 นิ้ว อัตราส่วนหน้าจอเนี่ยดูแล้วก็อยู่ที่ 16:10 นะครับ ส่วนเรื่องสีสันของหน้าจอบอกเลยว่าดีเยี่ยมมากๆ ให้ขอบเขตสีกว้าง DCI P3 100% แล้วก็ผ่านการตรวจสอบสีจาก Pantone มาแล้วแล็ปท็อปเครื่องนี้เนี่ยยังมากับดีไซน์ Ergo Lift เหมือนเดิมนะครับ ยกตัวเครื่องขึ้นแล้วก็ยังสามารถเปิดหน้าจอได้สูงสุดถึง 180 องศานะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าปุ่ม power นะครับ มี fingerprint scan มาให้ด้วยช่วยในเรื่องของความปลอดภัย และพอร์ตการเชื่อมต่อมีมาให้ทั้งหมด 3 พอร์ตด้วยกันเป็น Type C ทั้งหมด ซึ่งทั้ง 3 พอร์ตสามารถเสียบชาร์จได้แล้วก็ใช้เป็น Display Port ได้ด้วยนะครับ ด้านขวาของตัวเครื่องมี Audio Jack 3.5 มาให้ขณะที่ทางด้านซ้ายของตัวเครื่องจะเป็นตำแหน่งของตัวระบายความร้อนออกนอกเครื่อง แตกต่างไปจากเดิมที่ตอนแรกเนี่ยจะอยู่บริเวณใต้หน้าจอ ซึ่งเวลาพิมพ์ก็จะมีความร้อนมาถึงคีย์บอร์ดด้วยนั่นเอง ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดี คีย์บอร์ดเนี่ยมีไฟ backlit 3 ระดับสามารถปรับได้ แล้วก็ไม่ต้องกังวลไป เพราะว่าเวอร์ชันจำหน่ายจริงๆเนี่ยจะมีคีย์ไทยอย่างแน่นอน recap สเปคกันหน่อยนะครับสำหรับ ASUS Zenbook S13 OLED ตัวนี้เปิดมาที่ราคา 35,990 บาท มากับ CPU AMD Ryzen 7 6800U RAM เนี่ย 16 GB นะครับ Storage ภายในความจุ 1 TB เป็น SSD PCIe เวอร์ชัน4.0 ส่วน Windows มากับ Windows 11 Home และ Office Home and Student 2021 การเชื่อมต่อเนี่ย Wi-Fi 6E ก็มีมาให้ แล้วก็ยังมี Bluetooth เวอร์ชัน5.2 ขณะที่แบตเตอรี่เนี่ยมีความจุ 67 วัตต์อาวจากภาพรวมนะครับก็พอจะบอกได้ว่าแล็ปท็อปเครื่องนี้เนี่ยเป็นแล็ปท็อปที่ครบเครื่องมากๆนะครับสามารถใช้งานได้รอบด้านไม่ว่าจะเป็นด้านกราฟิกนะครับเล่นโซเชียลตัดต่อวิดีโอ หรือว่าจะทำงานทางด้านธุรกิจก็สามารถทำได้ ความบันเทิงก็มากับหน้าจอความละเอียดสูงด้วยนะครับอาจจะไม่เน้นในเรื่องของการเล่นเกมเพราะว่าตัวนี้ถึงแม้ว่าจะเป็น CPU ตัวท็อปทางฝั่ง AMD แต่ว่าก็เป็น CPU ในกลุ่มประหยัดพลังงานนะครับอุปกรณ์ภายในกล่องที่ให้มาก็จะมีอะแดปเตอร์ 65 วัตต์ แล้วก็สายแปลง Type C to Type A 1 เส้นนะครับดังนั้นเนี่ยคลิปนี้โอ๊ตก็เลยจะเน้นหนักไปในเรื่องของ CPU Ryzen 7 6800U เป็นหลัก ชิปตัวนี้นะครับเมื่อเทียบกับตัว Ryzen 7 6800H นะครับทางฝั่ง Gaming เนี่ยแกะออกมาเชื่อไหมว่ามันเหมือนกันทุกอย่างทั้งจำนวน core จำนวน thread หรือจำนวน cache นะครับจะไปต่างกันตรงที่ค่า TDP ซึ่งชิปตัวนี้จะอยู่ในช่วง 15-28 วัตต์ ดังนั้น Base Clock ก็เลยลดลงมาด้วย ตรงนี้ก็เนี่ยก็เพื่อจะทำให้ใช้งานกับโน้ตบุ๊กในกลุ่มบางเบาให้ได้แบบไม่เกิดความร้อนมากจนเกินไปนั่นเองนะครับและเมื่อเทียบกับ AMD Ryzen 7 5800U ตัวก่อนนะครับ ชิปตัวนี้เนี่ยก็มีความแรงขึ้นเล็กน้อย แล้วก็มีการเปลี่ยนชิปกราฟิกมาให้ แล้วเขาก็บอกด้วยว่าตัวนี้จะมีการจัดการพลังงานได้ดีมากยิ่งขึ้น แบตเตอรี่จะอึดขึ้น แต่ทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นแบบที่เขาพูดมาหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูผลทดสอบกัน เริ่มกันที่ Crystal Disk Mark นะครับ ความเร็วในการอ่านทำได้เร็วกว่า 6,500 เมกะไบต์ต่อวินาที ส่วนความเร็วในการเขียนเนี่ยทำได้เกือบ 5,000 เมกะไบต์ต่อวินาที ขณะที่การทำงานกับไฟล์เล็กๆก็ทำได้ดีเช่นเดียวกัน และเมื่อทำงานแบบถอดปลั๊กใช้งานกับแบตเตอรี่แบบปกติเนี่ยความเร็วจะลดลงนะ แต่ก็ทำได้เกิน 3,000 เมกะไบต์ต่อวินาที การทดสอบที่ 2 Geekbench 5 ASUS ตัวนี้เนี่ย Single Core อยู่ที่ 1,482 ขณะที่ Multi Core ทำได้ 7,493 ถ้าเทียบกับ Apple M1 เนี่ยนะครับ ก็มีความเกาะกลุ่มกัน จะไปต่างกันตรง Single Core ที่M1 ทำได้เหนือกว่า และเมื่อเทียบกับ Intel Gen 11 รหัส H เนี่ยมีความแตกต่างกันชัดเจนนะครับในเรื่องของ Multi Core มาถึง PC Mark 10 นะครับ เทียบกันให้เห็นชัดเจนระหว่าง AMD Ryzen 7 กับตัว Intel Gen 11 นะ ทาง Ryzen เนี่ยทำคะแนนไปได้ที่ 5,736 คะแนน ขณะที่ตัว Intel Gen 11 รหัส H ของ โอ๊ตเนี่ยทำได้ที่ 4,889 คะแนน ความแตกต่างเมื่อโอ๊ตเปรียบเทียบดูแล้วเนี่ยในฝั่งของ Essential ตัวIntel เนี่ยทำได้เหนือกว่านะครับ อยู่ที่ 9,350 จะไปเด่นในเรื่องของการเปิดแอปนะครับ เปิดเบราว์เซอร์ต่างๆ แต่ตัว AMD จะโดดเด่นมาก ๆ ในเรื่องของ productivity แล้วก็ digital content creation productivity ที่โดดเด่นก็คือ spreadsheet นะครับทำได้ถึงหมื่นเลยทีเดียว ขณะที่ digital content จะไปเด่นในเรื่องของการปรับแต่งภาพที่เป็นภาพนิ่งนะครับ ส่วนภาพเคลื่อนไหวอาจจะแพ้ Intel อยู่เล็กน้อย การทดสอบชิปกราฟิกผ่าน 3D Mark ทางฝั่ง Radeon 680M ตัวนี้เนี่ยทำคะแนน Fire Strike ได้ที่ 6,069 คะแนน ขณะที่ทำ Spy อยู่ที่ 2,503 คะแนนนะครับ โอ๊ตเปรียบเทียบกับตัว Iris Xe ทางฝั่ง Intel ที่โอ๊ตมีเนี่ย ผลทดสอบเปรียบเทียบออกมาRadeon ทำได้เหนือกว่าอยู่ในช่วง 20-30%นะครับ ก็พอจะบอกได้ว่า Radeon 680M สามารถเอามาเล่นเกมออนไลน์ทั่วๆไปได้อย่างเช่น Valorant Overwatch อย่างเงี้ยสามารถเล่นได้ แต่อาจจะไม่ได้แบบเล่นได้ไหลลื่นเท่ากับ Radeon รุ่นท็อปๆตัวพี่นั่นเองนะครับ และก็มีreport ออกมาจากทาง 3D Mark ด้วยว่าสำหรับ Battlefield V ความละเอียด 1080p Ultra ตัว Radeon ตัวนี้สามารถทำได้ที่ 40 บวก frame per sec นะครับ ขณะที่ทางฝั่ง Iris Xe เนี่ยทำได้อยู่ที่ 35 บวกบวก ก็ถือว่ามีความแตกต่างกันชัดเจนว่า Radeon ทำได้เหนือกว่า แบตเตอรี่นะครับโอเปิดในโหมด balance และก็ทดสอบด้วยกัน 2 ส่วน ส่วนแรกเนี่ยเป็นการทดสอบผ่าน PC Mark 8 หัวข้อ Work Conventional ในโหมดของ Office Productivity ตรงนี้นะครับแบตเตอรี่นะครับจาก 0 ถึง 100เนี่ยใช้ไปทั้งหมด 90%เวลาที่ใช้ไปทั้งสิ้น 8 ชั่วโมง 39 นาที อีกส่วนหนึ่งเป็นการรัน YouTube แบบเปิดต่อเนื่องไปเลยนะครับ แบตเตอรี่เหลือ 10%นะ จากแบตเตอรี่เต็มๆเนี่ยใช้เวลาทั้งสิ้น 11 ชั่วโมง 59 นาที ก็ตีซะ 12 ชั่วโมงก็ได้นะครับ ตรงนี้พอเราอ้างอิงจากผล test กับ ZenBook 13 รุ่นก่อนตัวนั้นเนี่ยใช้ Ryzen 7 5800U แบตเตอรี่เนี่ยถ้าเปิด YouTube รันต่อเนื่องตัวนั้นเนี่ยใช้เวลาทั้งสิ้น 9 ชั่วโมง 52 นาที แบตเหลือ 10% เช่นเดียวกันนะครับ ความจุแบตเตอรี่เนี่ยเท่ากันเลย 67 วัตต์อาวดังนั้นก็พอสรุปได้ว่าแบตเตอรี่ของรุ่นใหม่เนี่ยอึดขึ้นถึง 2 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาทดสอบดูว่าในเรื่องความร้อนที่เกิดขึ้น ถ้าเรา run ผ่าน Cinebench เนี่ยจะเป็นยังไง ตอนนี้นะครับโอ๊ต run Cinebench อยู่นะครับ เป็นการ render ภาพ 3 มิติที่มีความละเอียดสูงนะ เดี๋ยวโอ๊ตจะมอนิเตอร์ให้ดูว่าความร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อเราใช้ทรัพยากรเครื่องหนักๆ แบบนี้จะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าตัว Core Clock วิ่งอยู่ที่ 3.2 นะครับ แล้วก็ความร้อนที่เกิดขึ้นอยู่ที่ 89.9 ซึ่งจะเห็นได้ว่าตัวนี้มัน report มาว่าความร้อนเมื่อกี้ไปสูงสุดเนี่ยตอนนี้ 93 องศาแล้วนะครับ พอไปถึง 93 องศาปุ๊บจะเห็นได้ว่า Core Clock เนี่ยจาก 3.1 3.2 เนี่ยลดลงมาที่ 2.9 และความร้อนถูกลดลงมาเช่นเดียวกันอยู่ที่ 89 องศาโดยประมาณ ชุดระบายความร้อนที่มากับแล็ปท็อปตัวนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าระบายความร้อนได้ดีในระดับหนึ่งเลย ถึงแม้ว่าจะระบายความร้อนแบบ CPU ทำงานเต็มที่ไม่ได้ แต่ว่าก็สามารถควบคุมความร้อนได้อยู่ในช่วง 88 องศา กับ CPU ที่วิ่งอยู่ในช่วง 2.9 กิกนะครับก็ไม่ต่ำกว่า base clock กับความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับถามว่าส่งผลต่อการใช้งานหรือเปล่าบริเวณที่พักมือเนี่ยความร้อนแทบจะแบบไม่เกิดขึ้นเลยไม่ได้รู้สึกเลย แต่ความอุ่นๆที่สัมผัสได้จะอยู่บริเวณกึ่งกลางเครื่องตรงนี้บริเวณใต้หน้าจอ ต้องบอกว่าห้องที่เราทดสอบอยู่ตรงนี้เนี่ยเปิดแอร์อยู่ที่ 24 องศานะครับส่วนความร้อนที่เกิดขึ้นแบบการใช้งานทั่วๆไปโอทดสอบ PC Mark 8 ไปด้วยนะครับความร้อนที่เกิดขึ้นเป็นการจำลองการเข้าเว็บ การเปิดโปรแกรมต่างๆ แบบชีวิตประจำวันเนี่ยอยู่ในช่วง 42-50 องศาจะแกว่งขึ้นแกว่งลงตามการใช้งานนะครับ ถามว่าความร้อนที่เกิดขึ้นรับได้ไหม จริงๆ ถ้าดูจากตัวเลขก็อาจจะสูงไปสักนิดนึง มันควรจะอยู่ในช่วง 30 ปลายๆ ไม่เกิน 45 องศาประมาณนี้ แต่เนี้ยวิ่งแต่ 51 ก็รู้สึกว่ามันก็ อาจจะดูร้อนแต่ว่าการใช้งานจริงมันไม่ได้ส่งผลอะไร เพราะว่าต่อให้เป็นที่พักมือนะครับแล้วก็พิมพ์แป้นพิมพ์ระหว่างใช้งานเนี่ยแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ร้อนจนรบกวนการใช้งานของเรา จากที่ run มาทั้งหมดเนี่ยระบบระบายความร้อนยังไม่ได้ยินเสียงพัดลมเลยนะ ต่อให้ run แบบเต็มประสิทธิภาพหรือว่าการใช้งานตรงนี้ก็ตาม ส่วนตัวมองว่าก็ถือว่าจัดการความร้อนได้ดีในระดับหนึ่ง ถ้าคุณเห็นคลิปนี้นะครับ Zenbook S13 OLED เครื่องนี้น่าจะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้ว และถ้าใครเนี่ยอยากมีประสบการณ์กับ AMD Ryzen 7 6800U เชื่อว่าโมเดลนี้น่าจะเป็นโมเดลแรกในตลาดณเวลานี้นะที่วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการก็ลองไปดูที่ร้านกันได้ครับสำหรับราคาอยู่ที่ 35,990 บาทนะราคานี้เนี่ยโอก็ได้ปูให้ดูแล้วว่ามันมีอะไรที่พัฒนาขึ้นมาบ้างจาก 5800U Gen ก่อนนะครับอันดับแรกเลยก็จะเป็นในเรื่องของการจัดสรรพลังงานแบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นตัวชิปกราฟิกก็มีการพัฒนาขึ้นมารวมไปถึงความแรงของ CPU เนี่ยก็แรงดีกว่าเดิมอีกเล็กน้อยด้วยนะครับส่วนอื่นๆผมอาจจะไม่ได้พูดถึงอย่างตัวแอปMyASUS นะครับที่ ถ้าไปลองเล่นก็น่าจะรู้ว่ามันควบคุมอะไรได้บ้างนะ แล้วก็จะมีระบบเสียงระบบภาพ Dolby Vision Dolby Atmos ซึ่งตรงนี้ลองแล้วก็ดีนะครับ ที่สำคัญโอ๊ตลองแล้วสำหรับไมค์แล้วก็ภาพในการเขาเรียกวิดีโอคอลนะ video conference ตัวนี้ไมค์เก็บเสียงได้ค่อนข้างโอเค แล้วกล้องข้างหน้าก็ชัดด้วยนะครับอ่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้เราก็ลองมาให้ดูแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้โอ๊ตด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้โอ๊ตต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ